ดู อ่ามาละ นี่ เดี๋ยวมาแล้วเห็นไหม ปึ๊บ อ้าวลิงก์อยู่ไหนวะอ้าวนี่นี่ลิงก์อยู่นี่ อ่ะเนี่ยอ่ะลิงก์ปึ๊บเนี่ยเราเข้าไปดู ขึ้นไหม ต้องถามก่อนขึ้นหรือเปล่า ขึ้นแหละ เนี่ยประมาณนี้ ง่ายๆ
ฉันรู้ ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องไป แต่ไม่รู้ ฉันไม่รู้ ที่ผ่านมา ว่าฉันเป็นใคร ก็แค่ คนที่โทรปลุกตอนเช้ากอดเธอเวลาที่เธอเหงาคอย
เนี่ยประมาณนี้ งงไหมงงไหม แม่ถ้ามันของเรามันมีข่าวด้วยไงข่าวช่องแปดด้วยดิเอาไป stream สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เดี๋ยวงานเข้า <laughs> อ่ะหยุดก่อน เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมง่ายๆนิดเดียว